สวัสดีครับ เชิญชมเส้นทางที่ออกจากสถานีกลางบางซื่อ หรือว่าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ แล้วจะเดินทางไปที่สถานีขนส่งหมอชิต 2 นะครับ เพื่อขึ้นทางด่วนนะครับ ตอนนี้ออกมาจากลานจอดรถข้างล่างแล้วนะครับ เราก็จะขับตรงไปเลยนะครับ นี่คือพื้นที่ด้านหน้าของสถานีกลางบางซื่อ หรือว่าสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ จุดด้านหน้านะครับ จุดด้านหน้าก็คือเป็นทางต่างระดับ ซึ่งจะขึ้นไปข้ามไปหากำแพงเพชรนะครับ คือไปหาหมอชิต 2 นั่นเองนะครับ จุดนี้จะห่างจากหมอชิต 2 ประมาณ 2 กิโลนะครับ ก็จะมีป้ายเตือนข้างหน้าครับ ซ้ายไปวิภาวดีรังสิตนะครับ ขวาก็ไปกำแพงเพชร 2 กำแพงเพชร 2 ก็คือถนนด้านหน้าของสถานีขนส่งหมอชิต 2 ครับ ช่องเลี้ยวแยกจุดนี้นะครับ ข้ามมาไม่ไกลนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ทางซ้ายมือตอนนี้ก็คือที่จอดรถเมล์เก่านะครับ ซึ่งเป็นของหมอชิต เดิมจะเป็นสถานีรถเมล์ครับ รถเมล์ เรามาถึงแล้วเราก็ขอไฟ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อเลี้ยวเข้าไปด้านหน้าของหมอชิต 2 ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงด้านหน้าของสถานีขนส่งหมอชิต 2 แล้วนะครับ จุดนี้ก็คือถนนกำแพงเพชร 2 ทางซ้ายก็คือพื้นที่ของสถานีขนส่งกรุงเทพ หรือว่าหมอชิต 2 ทางขวาก็จะเป็นสถานีรถโดยสารขนาดเล็ก หรือว่าคิวรถตู้นะครับ นี่คือพื้นที่เชื่อมต่อกันระหว่างสถานีรถไฟฟ้า รถไฟกลางบางซื่อนะครับ กับหมอชิต 2 ครับ พอมาถึงด้านหน้านะครับ เราก็เลี้ยวขวาเพื่อขึ้นทางด่วนบางนาแจ้งวัฒนะได้เลยนะครับ จุดด้านหน้าก็จะมีจุดกลับรถเพื่อ กลับรถเข้าไปแล้วก็จะขึ้นไปทางด่วนบางนาแจ้งวัฒนะ ด้านหน้าทางซ้ายนะครับก็คือทางด่วนนะครับ ดินแดงบางนาแจ้งวัฒนะ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อนะครับ ซ้ายมือตอนนี้ก็เป็นสถานีเดินรถโดยสารขนาดเล็กหรือว่ารถตู้นะครับ จุดหน้าซ้ายจุดนี้ก็คือขึ้นทางด่วนนะครับ นี่คือ เส้นทางขึ้นทางด่วน นี่ครับการเดินทางก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เราลงมาขึ้นเรามาจากทางด่วนนะครับลงช่องซ้ายกำแพงเพชร1นะครับ และเวลาเราเดินผ่านมาแล้วเราก็อ้อมมาทางหมอชิต2แล้วก็มาขึ้นทางด่วนอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือรูปแบบการเดินทางครับ ค่าผ่านทางจุดนี้ก็50 บาทครับ ทางด่วนด้านหน้าของสถานีขนส่งหมอชิต2จะขึ้นไปเชื่อมต่อกับถนนทางด่วน แจ้งวัฒนะงามวงวาน ดาวคะนองบางนา และนี่ก็คือจุดเชื่อมกันนะครับ ด้านขวามือตอนนี้ก็คือสถานีกลางบางซื่อกรุงเทพอภิวัตรที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 5 นาทีนะครับ ขอบคุณครับ